ผมพูดงี้มันดูค่อนข้างจะ pessimistic ไปหน่อย
หมายถึงสงครามโลกครั้งต่อไป
เขามีไอ้ restricted การใช้ขีปนาวุธเนี่ยมันเกิดขึ้นในทุกที่ในโลกเวลานี้เขตเอเชียเนี่ยมีการสะสมอาวุธตามหลักฐานของ UN เนี่ยมากที่สุดในโลกเวลานี้พร้อมที่จะมาใช้เนี่ยอยู่ในใกล้ๆบ้านเราเนี่ยเยอะมาก
แสดงว่าใกล้ๆบ้านเราจะเป็นสมรภูมิสงครามเหรอคะ
วันก่อนสีจิ้นผิงก็พูดในที่ประชุมคองเกรสใหญ่ของจีนว่าอะไรก็พูดกันได้ แต่ไต้หวันกับจีนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั้นห้ามแตะเด็ดขาด และคุณคิดว่าไต้หวันเวลานี้มีอะไร จำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องมีกำลังในการผลิตของเราเองได้ไม่ใช่พวกเราจะไปแข่งขันขายยาคนอื่นไม่ใช่ เพื่อเวลาที่เรามีโรคภัยไข้เจ็บมาแล้วเวลาสงครามเกิดขึ้นมาเนี่ยคุณต้องมีกำลังการผลิตของตัวเองได้เพราะอันนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องใหญ่ๆเลยที่ผม เวลามีการถามว่าคุณต้องเน้นอะไรบ้างเนี่ยผมเน้นเรื่อง ภาคสุขภาพภาคอาหาร ผมอาจจะเน้นเรื่องภาคสีเขียวอย่างที่ เศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยที่สำคัญมากๆ ก่อนที่เราจะพูดว่าเราจะเข้าไปถึง AI หรือว่าอะไร GI ที่เขาพูดถึงในพวกนี้นะผมว่าเราไม่ต้องไปห่วงมากเลยนั่นนะแต่ว่าผมอยากให้เรามีส่วนว่า
ค่ะ
เราไปด้วยการที่เรารู้ว่าไม่ใช่เพราะว่ามันเป็น default นะ อย่าได้ประมาทแล้วอีกหน่อยก็อาจจะมีสงครามจริงๆเกิดขึ้นมานี่ผมพูดโดยที่ไม่ทำให้ใครตกใจเพราะว่า เวลานี้สงครามในทั่วโลกแม้กระทั่งในยุโรปเจริญที่สุดยังมีสงครามโลกกันอยู่ไม่จบ ผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วว่าอยากให้ประเทศไทยเนี่ยกันบางส่วนกันแผนบางอย่างกันอาหารกันพลังงานเชื้อเพลิง กันทุกอย่างไว้ส่วนหนึ่งเมื่อเรามีปัญหาพวกนี้ไว้อันนี้จริงๆนะผมพูดจริงๆแล้วก็พูดมาหลายครั้งแล้วนะว่า คืออย่าได้คิดว่าทุกอย่างมันเกินเลยหมดไปได้ใช้กันนะใช้กันหมดไปแล้ววันหลังเดียวก็สะสมไม่ใช่ครับ ทุกอย่างหมดทั้งอาหารเชื้อเพลิงการคมนาคมติดต่อการขนส่งการยารักษาโรค วันนี้ผมบอกเลยว่าเรื่องยารักษาโรคเนี่ย จำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องมีพลัง กำลังในการผลิตของเราเองได้ ไม่ใช่พวกเราจะไปแข่งขันขายยาคนอื่นไม่ใช่ เพื่อเวลาที่เรามีโรคภัยไข้เจ็บมาแล้วเวลาสงครามเกิดขึ้นมาเนี่ย คุณต้องมีกำลังการผลิตของตัวเองได้เพราะอันนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องใหญ่ๆเลยที่ผม เวลามีการถามว่าคุณต้องเน้นอะไรบ้างเนี่ยผมเน้นเรื่อง ภาคสุขภาพภาคอาหาร ผมอาจจะเน้นเรื่องภาคสีเขียวอย่างที่ เศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยที่สำคัญมากๆ
สำรองสิ่งที่เป็นสิ่งจำเป็นเผื่อเหตุการณ์ที่เป็นวิกฤตซึ่งไม่คาดฝันแต่ว่าปัจจุบันเราก็เห็นแล้วถูกไหมคะสงครามเกิดขึ้นวิกฤตสุขภาพก็เกิดขึ้นอย่างที่เราไม่คาดคิด
มันเกิดได้ทุกอย่างครับ วันที่เขาพูดกันเนี่ยทั้งคลังโทษคลังไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ผม สภาพัฒน์แบงก์ชาติพูดถึงเรื่อง space fiscal space space เกี่ยวกับ monetary policy เนี่ยมันจำเป็นต้องมีจริงๆ ผมพูดอย่างนี้มันดูค่อนข้างจะ pessimistic ไปหน่อย
หมายถึงสงครามโลกครั้งต่อไป
ไม่ใช่สงครามโลกครับ สงครามโลกไม่มีแน่ สงครามโลกคือโลกสลายนั่นคือหมายความโลกเมื่อโลกจบตามที่เขาทำนายไว้เมื่อไหร่ผมไม่รู้นะ แต่ว่าไอ้สงครามที่เป็น conventional warfare เนี่ย conventional warfare เนี่ยที่จะมีระบบของขีปนาวุธมาเกี่ยวข้องบ้างในลักษณะที่จำกัด เขามีไอ้ restricted ไอ้การใช้ขีปนาวุธเนี่ยมันเกิดขึ้นในทุกที่ในโลกเวลานี้ และในบ้านเราเนี่ยเขตเอเชียเนี่ยมีการสะสมอาวุธตามหลักฐานของ UN เนี่ยมากที่สุดในโลกเวลานี้ ที่ไปถล่มกันในยุโรปมีมาก แต่ว่าที่สะสมกันไว้อยู่เยอะเนี่ยเวลานี้พร้อมที่จะมาใช้เนี่ยอยู่ในใกล้ๆบ้านเราเนี่ยเยอะมาก
แสดงว่าใกล้ๆบ้านเราจะเป็นสมรภูมิสงครามเหรอคะ
มันอาจจะไม่ถึงกับใกล้แต่มันจะอยู่ใน area ที่อยู่ในเขตที่ ก็พูดกันง่ายๆว่าทำไมไต้หวันถึงจะเป็นปัญหาต่อไป ไม่ใช่เพราะว่าไต้หวันกับจีนจีนเขาประกาศมาเยอะนะอะไรคุณก็มาพูดกับจีนนะเท่านั้นแต่เรื่องไต้หวันคุณแตะไม่ได้นะวันก่อนสีจิ้นผิงก็พูดในที่ประชุมคอนเกรสใหญ่ของจีนว่าอะไรก็พูดกันได้ แต่ไต้หวันกับจีนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั้นห้ามแตะเด็ดขาด และคุณคิดว่าไต้หวันเวลานี้มีอะไร ไต้หวันเวลานี้มีการผลิตชิป TSMC ไม่พูดเฉพาะ TSMC แต่ว่าการผลิตชิปของไต้หวันนี้ดีที่สุดในโลก
ค่ะ แล้วก็มีจำนวนแทบจะมากที่สุดในโลก
80%
ค่ะ
ของชิปที่ดีสุดในโลก NVIDIA ใช้ชิปที่ดีสุดในโลกออกแบบเอง ให้ไต้หวันเป็นคนผลิต จีนขณะนี้พยายามออกแบบกับไต้หวันเพื่อจะผลิตของตัวเองบ้าง ผมพยายามบอกเสมอว่า เราทำไมแหมคุยว่าเราก็ไปติดต่อกับบริษัทใหญ่ๆในโลกเยอะไมโครอะไรต่ออะไร ไมโครแมคโครซอฟอะไรผมก็ไม่รู้ แต่คนที่อยู่ใกล้บ้านเราที่สุดเนี่ยอย่าง TSMC เนี่ยทำไมเราไม่เคยคุยเขาบ้างจริงๆจังให้มันซีเรียสหน่อย เพราะเราต้องการจะอัปเกรด ไอ้การผลิต เซมิคอนดักเตอร์ของเราอะ แล้วเราก็ผลิตไอ้ตัว printed อะไรนะไอ้ตัวแผ่นแผง วงจรของเราเนี่ย
ค่ะคือเราทำอยู่แล้วใช่ไหมคะพวกแผงวงจร
ไอ้ตัว เราทำอยู่แล้วเยอะ
hard disk drive
อะไรพวกนี้เราทำหมดเลย
หรือว่า solid state drive
แต่ มันจะต้องทำอะไรที่มันสูงขึ้นไปกว่านี้
ค่ะ
เพราะเวลาพวกนี้เนี่ยอีกหน่อยมันจะ outdated แล้วไอ้ตัวอื่นนี่มันจะมาแทน คือมันจะเล็กลงไปเรื่อย มันจะเล็กลงไปแล้วมันจะหายไปเหลือนิดเดียวเพราะตรงนั้นที่เราต้องวิ่งไปหาตรงจุดนั้นเนี่ยเราต้องมีเทคโนโลยีอะไรที่ไปรับตรงจุดนั้นใหม่ขึ้นมา ก่อนที่เราจะพูดว่าเราจะเข้าไปถึง ไอ้ AI หรือว่าอะไร GI ที่เขาพูดถึงในพวกนี้นะผมว่าเราไม่ต้องไปห่วงมากเลยนั่นนะ
ค่ะ
คือ <laughs> เราใช้ต้องใช้แน่ แต่ว่าผมอยากให้เรามีส่วนว่า เราไปด้วยการที่เรารู้ว่าไม่ใช่เพราะว่ามันเป็น default นะไม่ใช่เราถูกบังคับว่า default เราถึงต้องเข้าไปตรงนี้ แต่ไปเพราะว่าเรารู้ว่าอย่างเช่นในการเกษตรของเราเนี่ยโอเคผมยกสองเรื่องการเกษตรกับการ สุขภาพ เรากำลังรู้ในการเกษตรเนี่ยเราเป็นต่อเขาเรื่องของเทคโนโลยีเกษตรของเราเองที่เป็นตั้งเดิมมา เราต้องการจะพัฒนาให้มันขึ้นไปดีกว่านั้นเนี่ยเราต้องการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรบ้างที่มาเข้า ตรงนี้ คุณจะใช้ digital knowledge เข้าไปได้ยังไงนี่ของการเกษตรทางด้านการแพทย์เหมือนกัน เราจะเป็นการแพทย์ที่เป็น hub ของโลกได้เลยนะของโลกได้เลยนะครับไม่ใช่ของเฉพาะในภูมิภาคนี้นะผมอยู่ UN เนี่ยคุณเชื่อไหมว่าในโลกเนี่ย มีโรงพยาบาลในโลกเรียกว่าไม่มากที่เขายอมรับว่าเขาประกันสุขภาพของพนักงาน UN ได้
ค่ะ
เมืองไทยมีหลายโรงอยู่นะ
มันสะท้อนถึงมาตรฐานของ
สะท้อนถึงความยอมรับของเรา
ทางการแพทย์
ในระดับโลกทางการแพทย์ทางด้านการเกษตร
ค่ะ
สองอย่างซึ่งมันเป็นอะไรที่เป็น ตัวผลักดันของเราที่ดีมากเลย ที่เราจะต้องเอางบทั้งหลายที่มีอยู่ที่จะไปแจกที่ไปอะไรกันเนี่ยมาใส่เข้าไปให้มากที่สุด